เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะ สาธิตนะคะ ลุงจะไปสาธิตให้ดูนะคะว่า เครื่องเจาะดินเนาะปลูกต้นไม้นะคะ เพราะว่าดินมันแข็งเนาะก็เลยพากันไปดูนะคะ
เจาะมันลำบากเนอะ
ใช่
เราขุดนะลำบาก
เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะคะ ว่านะคะเนาะ จะใช้ได้ผลดีนะเพราะว่าเห็นเขามาปลูก ต้นไทรเกาหลีแล้วนะคะ FC วันนั้นเขาเห็นเขาเจาะ
เราไม่ต้องใช้จอบแล้วงานนี้
นี่นะคะ
มันก็สิได้ใส่จอบเพื่อเอาไปขวดดิน อันนี้มันขวดดินมาได้
น้ำมันเริ่มขึ้นแล้ว ไม่ใช่เริ่มหมดแรงแล้วโอ้โห
ติดแล้วนะคะ ลุงจะสาธิตให้ดูแล้วนะ
โอ้ลงว่ะ
แข็ง
อ๋อต้องตัดออกว่ะ
ต้องตัดออกแล้ว
เครื่องเจาะดิน ได้แล้วได้แล้วนะคะ
เอาห่างวะ เอาห่างไหม
โอ้นี่นะคะยูทูบเบอร์ของเราเนาะเขาก็ใจจดใจจ่อนะคะ
มันจะได้เท่ากัน
ใจจดใจจ่อนะคะว่าลุง
เอาตลับเมตรมาวัดก็ได้
ตลับเมตรวัดบอก
ทำสำเร็จนะ
เอา ห่างเท่าไหร่อ่ะ
ต้นอะไรต้นนั้นนะครับ
แน่แน่ ดอกยังแล้วไอ้ปูอ่ะ
ดอกพุธ
ฮะ
ดอกพุธครับ
เอามาดิ
ดอกพุธซ้อน
ดอกพุธหรือดอกไอ้นี่
ได้นะไม่ได้
เอามา
ถ่ายให้เขาไหมนะ
เอากี่เซนเอากี่เซน
ต้นใหญ่นะนี่นะต้นใหญ่นะลุง ปลูกเลยบอก
เอากี่เซน เอากี่เซน
เอานี่พอดีแล้วเนี่ยมันจะกบลงนี้
เอาห่างกี่เซน
ผมให้แม่ได้คิด เดี๋ยวจะผมไลฟ์สดเอาก็ได้นะ
พอแล้วนี่
นี่นะคะ เริ่มขุดหลุมที่สองแล้วนะคะ เพราะว่าเราใช้เสียมนะคะมันแข็งมากเลยนะคะดินมันแข็งเนาะ
ต้นไม่ใส่นะ แต่ยังไม่ใส่ปุ๋ยเลยเหรอ ลงไปเหรอ ไม่บอก ต้นที่มันใหญ่ขนาดมันไหม ต้นที่มันใหญ่ขนาดมันไหน แล้วก็ตัดแต่งออกสิคะ ไม่ก็จะได้เอา
เลาะแล้วก่อนค่อยปลูก
ลงด้วยไงจะได้เอามะลิมาสลับด้วยไง เอาอะไรสลับ มะลิ
ปูนนี่พ่อปูน
มะลิก็ใส่รองข้างล่างก็ได้ป้า
อันนี้ปูนพอออกนะ
ใส่น้ำหวานนี่ก็ได้มะลิต้นไม่สูง อ๋อ งั้น เอาต้องบอกเลยเหรอฮะปลูกเลยไหมเดี๋ยว
ปล่อยมันร่วมได้ปูน
ไม่ ฟางไว้เฉยๆต้องมีปุ๋ยรองมีอะไรรอง
สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะครับช่องลุงพันธ์ไทยมนกเด้อนะครับนะผมสุเทพทองคำนะครับ ให้เสียงภาษาคนนะครับสุเทพทองคำนะครับ
เรา
ลากฝากแล้ว
ทุกฝักผม
ตา ตาเนี่ย
พอดีลุงพันธ์จะตัดกล้องไว้นะครับนะ ให้เสียงภาษาไทยโดยนะครับ
เอาสวกับปลูกทำไมต้นไม้นะสว เขาก็อยู่ด้วยกันน่ะ
เพิ่นยังบ่ทันให้ปลูกเพิ่นให้ใส่ปุ๋ยซะก่อน
ทุบปูน นะ ทุบปูน
นี่นะคะ ทุกคนก็เนาะ
ระหว่างต้น
วางเป็นแบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะเนาะ โอ้ แต่ก็จะมีเนาะ มีอะไรเนาะ ดอกพุดจะมี ตัวหนอนตัวบุ้งนะคะ ตัวใหญ่ๆเนาะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะยูทูบเบอร์ของเราก็เนาะ
เอ๊ะบางกล้องเป้านะ
เดี๋ยวป้าจะจัดให้นะคะ ว่าอยู่ในมุมไหนมุมไหนนะคะเพราะว่าดอกไม้
ว่าไม่ต้องปลูกแค่หรอกป้า ถ้าปลูกต้องบานก้น ต้องเดือดไม่อยู่ประมาณป้าเนี่ย
ข้างหน้าบอก
เกิดมาข้างหน้าแล้ว ก็ไปปลูกแค่แล้ว
เดี๋ยวเขาจะร่วมด้วยช่วยกันปลูกนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ปุ๋ยก่อน
จะเลือกได้ดอกมะลิเจ้ามันอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้มันได้มันขับได้ ทำได้วันนี้ แม่นบ่ล่ะ อันนี้ก็ตัดทำได้แล้วไม่ให้มันสูงมากแล้วตัดตรงปลายมัน
สูงแล้วป้าเอาสูงสูงคุณแล้ว
ก็
เอาซ้ำหัวเลยล่ะ
เพราะว่าดอกมันใส่กันได้
ยืนดีๆตำแหน่งยืนดีๆยืนผ่านยืนผ่าน
เราใช้ปาก ปลายสีก็ได้
ไม่ได้นะเขาไม่ได้ไปแล่นหากันหากันหาแล่นหาต้นนั้น เฮ้ย ผู้ใดก็เอามาผ่าไปดีเนี่ย
ห่างไป อย่ามาอีกห่างไป
เด็กกับคนนี้
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์ดีๆ TP Coffee TP Skin นะคะ ตอนนี้ก็จะร่วมด้วยช่วยกันปลูกดอกไม้นะคะ ดินมันแข็งนะคะ ลุงป้าก็เลยซื้อนะคะ ที่เจาะดินมานะคะ เตรียมปลูกนะคะ ตอนเช้านี้เนาะ เตรียมปลูกนะคะที่นะคะ
โอ้โห
บ้านนะคะ
หลายบาทเลยบอก
รอบๆตรงโพนนะคะ ที่องค์ปู่นะคะเนาะ ที่นะคะกราบไหว้องค์ปู่ประจำนี่แหละเนาะขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ TP Coffee TP Skin นะคะ ผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ